สวัสดีค่ะ ข่าว WG Cable ลพบุรีค่ะ รายงานข่าวประจำวันอังคารที่ สิบเอ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ วันนี้ความคืบหน้าของการจับลิงจับได้จำนวนมากนะคะ แต่ว่าไปซุกซ่อนอยู่ที่อื่นแทน มีบางส่วนค่ะ แล้วก็ยังมีข่าวที่น่าสนใจอีกสองข่าวสักครู่กลับมาติดตามค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะเข้าสู่การรายงานข่าวข่าวแรกค่ะโรงพยาบาลอานันทมหิดลจัดพิธีอัญเชิญพวงมาลาพระราชทานวันคล้ายวันสวรรคตในหลวงรัชกาลที่แปด
เรียน ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ
พลตรีณัฐนนท์ พุกคุกะผู้อำนวยการโรงพยาบาลอานันทมหิดลนำข้าราชการลูกจ้างโรงพยาบาลอานันทมหิดลและผู้บังคับหน่วยทหารหัวหน้าส่วนราชการพ่อค้าและประชาชนในพื้นที่จังหวัดลพบุรีกว่า สามสิบ หน่วยงานเข้าร่วมในพิธีวางพวงมาลาเพื่อน้อมเกล้าถวายราชสักการะน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิ สมเด็จพระปรเมนทร มหาอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทรรัชกาลที่แปดที่ทรงมีต่อโรงพยาบาลอานันทมหิดลณพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์รัชกาลที่แปดโรงพยาบาลอานันทมหิดลตำบลเขาสามยอดอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี ซึ่งในการนี้พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายอัมพลอังคภากรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นผู้อัญเชิญพวงมาลาพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระบรมราชินีวางณเบื้องหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระปรเมนทร มหาอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตเพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ที่มีต่อปวงชนชาวไทย ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์รัชกาลที่แปดทรงเป็นพระราชโอรสของสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกกับสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีพระราชสมภพเมื่อวันอาทิตย์ขึ้นสามค่ำเดือนสิบเอ็ดปีฉลูหรือตรงกับวันที่ยี่สิบกันยายนสองพัน สี่ร้อยหกสิบแปด ที่เมืองไฮเดลเบิร์ก ประเทศเยอรมนี ทรงมีสมเด็จพระเชษฐภคินีหนึ่งพระองค์ ได้แก่สมเด็จพระพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ และสมเด็จพระอนุชาหนึ่งพระองค์ คือพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้า พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล ทรงครองราชสมบัติตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด และสวรรคตในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ขณะพระองค์มีพระชนมายุได้ สิบเก้า พรรษา สิริครองราชย์ได้ สิบสอง ปี
ดลนะครับก็ ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับหน่วยงานที่เดินทางมาในวันนี้นะครับ รบกวนวันหยุดของท่านนะครับสำหรับโรงพยาบาลอานันทมหิดลของ
ค่ะคุณผู้ชมคะมาที่ข่าวของการเลือกสวซึ่งอยู่ในระดับอำเภอนะคะบรรยากาศของการเลือกเป็นไปด้วยความคึกคัก โดยเมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกาที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี บรรยากาศเลือกสวระดับอำเภอของจังหวัดลพบุรีเป็นไปด้วยความคึกคัก ผู้สมัครสวทยอยเดินทางเข้ามาลงทะเบียนก่อนเข้าห้องประชุมเพื่อทำการคัดเลือกกันอย่างหนาแน่นจนถึงเวลา เก้านาฬิกาจึงทำการปิดลงทะเบียนโดยผู้สมัครสวได้ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ในทุกขั้นตอนโดยได้มีการชี้แจงแนวทางการปฏิบัติข้อระเบียบต่างๆอย่างชัดเจนแต่อย่างไรก็ตามยังมีผู้สมัครบางรายที่เดินทางมาไม่ทันต้องโดนตัดสิทธิ์ไปในส่วนของจังหวัดลพบุรี ซึ่งจังหวัดลพบุรีนั้นมีผู้สมัครรับเลือกสมาชิกวุฒิสภาทั้ง ยี่สิบ กลุ่มจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด คน โดยกลุ่มที่มีผู้สมัครรับเลือกสวมากที่สุดคือกลุ่มที่ สิบห้า กลุ่มผู้สูงอายุ คนพิการทุพพลภาพ กลุ่มชาติพันธุ์จำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบหก คน และกลุ่มที่ กลุ่มที่น้อยที่สุดก็คือกลุ่มที่ สิบแปด กลุ่มสื่อสารมวลชน ผู้สร้างสรรค์วรรณกรรมจำนวน แปด คน โดยสถานการณ์ล่าสุดหน่วยเลือกสวทั้ง สิบเอ็ด อำเภอของจังหวัดลพบุรี อยู่ในช่วงของการดำเนินการเลือกสว ซึ่งในภาพรวมของจังหวัดเป็นไปด้วยความเรียบร้อยยังไม่พบการร้องเรียนใดๆสำหรับขั้นตอนในการเลือกระดับอำเภอแบ่งเป็นสองรอบเลือกรอบแรกก็คือเลือกบุคคลในกลุ่มเดียวกันโดยผู้สมัครหนึ่งคนจะโหวตให้ตัวเองก็ได้และลงคะแนนให้ผู้สมัครคนอื่นในกลุ่มเดียวกันก็ได้หนึ่งคะแนน จากนั้นผู้ที่ได้คะแนนสูงสุด หนึ่งถึงห้า ของแต่ละกลุ่มจะผ่านเข้ารอบที่สองเลือกรอบสองก็เลือกผู้สมัครในกลุ่มอื่นที่อยู่ในสายเดียวกันผู้สมัครที่ผ่านเข้ารอบจะแบ่งสี่สายแต่ละสายจะต้องมี สามถึงห้า กลุ่มอาชีพโดยผู้สมัครสามารถเลือกผู้สมัครจากกลุ่มอื่นที่อยู่ในสายเดียวกันกลุ่มละหนึ่งคนแต่จะเลือกจากกลุ่มเดียวกันหรือเลือกตัวเองไม่ได้ ดังนั้นผู้สมัครหนึ่งคนจะโหวตได้สี่คะแนนเลือกโหวตให้ผู้สมัครที่อยู่กลุ่มอื่นกลุ่มละหนึ่งโหวตผู้ที่รับคะแนนสูงสุดสามอันดับแรกของแต่ละกลุ่มจะเป็นผู้รับเลือกระดับอำเภอเพื่อเข้าสู่การเลือกสวระดับจังหวัดในวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต่อไป ทั้งนี้ ช่องทางร้องเรียนและการติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวการเลือกสว สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สามารถติดตามข้อมูลข่าวสารการเลือกสวได้ทางเว็บไซต์สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง ดับเบิลยู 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 ดอท อี ซี ที ดอท จี โอ ดอท ที เอช แอปพลิเคชัน Smart Vote Facebook Fanpage สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง YouTube อี ซี ที Thailand TikTok อี ซี ที Thailand และถ้าหากพบเห็นการทุจริตแจ้งเบาะแสเกี่ยวกับการสมัครหรือการเลือกสวได้ที่แอปพลิเคชันตาสับปะรดหรือช่องทางติดต่อสายด่วนกกตหนึ่งสี่สี่สี่และสายด่วนศูนย์ดำรงธรรมหนึ่งห้าหกเจ็ด ทั้งนี้ในห้วงเวลาการเลือกสว สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่ เจ็ดถึงสามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กกต.เปิดให้บริการสายด่วนตั้งแต่ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีไม่เว้นวันหยุดราชการและวันหยุดนักขัตฤกษ์เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้สมัครรับเลือกเป็นสวและประชาชนที่สนใจอีกด้วย
พร้อมเลยครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะมาปิดท้ายกันที่ข่าวของการจับลิงค่ะทะลุเป้าหมายนะคะจับได้ หนึ่งพันหนึ่ง ตัว แต่ว่าไม่เกิน หนึ่งพันหนึ่งร้อย ตัวขณะที่นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีก็เตรียมหางบ ทำกรงลิงเพิ่ม สำหรับการปฏิบัติการปิดเมืองจับลิงรอบใหม่ในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีตามแผนปฏิบัติการร่วมกันระหว่างกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช กับเทศบาลเมืองลพบุรีเพื่อควบคุมจำนวนประชากรลิงในเขตเมืองลพบุรีให้เหมาะสมกับสภาพพื้นที่เพื่อให้ลิงที่เหลืออยู่สามารถอยู่ร่วมกันกับคนได้อย่างมีความสุขซึ่งมีแผนปฏิบัติงานร่วมกัน สิบ วันระหว่างวันที่ ห้าถึงสิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่ด้วยการจับลิงเป็นไปด้วยการเกินความสามารถจับลิงแล้วรวม หนึ่งพันหนึ่ง ตัวแต่ก็ยังพบว่ามีลิงบางส่วนยังหลงเหลืออยู่บ้างทางเจ้าหน้าที่ยังดำเนินการจับอย่างต่อเนื่องไปอีกรวมถึงเทศบาลเมืองลพบุรีมีแผนเพิ่มกรงลิงอีกหนึ่งกรงดำเนินการจับลิงโซนปรางสามยอดศาลพระการบางส่วนเพราะเกรงว่าหลังจากลิงตึกถูกจับไปแล้วกลุ่มลิงปรางสามยอดจะย้ายที่อยู่มายึดอาศัยอยู่แทนอีกทั้งลิงโซนโรงเรียนพิบูลวิทยาลัยอีกประมาณหนึ่งร้อยตัวซึ่งได้รับการร้องเรียนว่ามีลิงเข้าไปรบกวนเด็กนักเรียนสร้างความเดือดร้อนเป็นอย่างมาก ส่วนบรรยากาศบริเวณตัวเมืองเก่าลพบุรีตอนนี้ลิงได้หายไปเกือบหมดแล้วทำให้เริ่มมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเดินเล่นโดยเฉพาะโซนหน้าวังนารายณ์มีนักท่องเที่ยวมานั่งถ่ายรูปจุดเช็คอินกันบ้างแล้ว นางสุภาพรตันติวงศ์เจ้าของร้านชโยวนิช ตึกแหล่งชุมชนลิงจำนวนมากได้เปิดเผยว่า
อันนี้มันเป็นยังไงครับก่อนหน้านี้มัน
คือ
จำนวนลิงมันค่อนข้างจะเยอะเยอะมากเยอะมาก แล้วมันก็จะไปตามพวกตามถนนตามอะไรอย่างเงี้ย คือคนขับรถเองก็ขับรถลำบาก ครับ
และอีกอย่างหนึ่งพอเวลามีลิงพอมากขึ้นแหล่งอาหาร จำกัดขึ้นความอันตรายของเขาในการที่เขาจะต้องข้ามฝั่งไปหาของกินนะคะก็จะถูกรถชนบ้างโดนกัดมาขึ้นเสาไฟฟ้าโดนไฟช็อตอีกอะไรเงี้ยหนูก็มองว่าค่อนข้างอันตราย แต่ถ้าโดนรถชนน่าจะโดนบ่อย
คิดว่าหลังจากนั้นจะมีคนจะมาเดินเที่ยวร้านค้าจะเปิดเพิ่มขึ้นกันไหมครับ
ก็อาจจะต้องค่อยเป็นค่อยไปค่ะเพราะว่าเมื่อตอนนี้เวลาลิงย้ายออกไปหมดเรียบร้อยแล้วก็ต้องมีการทำความสะอาด แล้วก็ปรับปรุงซ่อมแซมพัฒนาไปเรื่อยๆแล้วก็พอมีที่ทางมีอะไรดีหนูว่าเดี๋ยวก็คนก็ค่อยๆเริ่มเริ่มกลับเข้ามาค่ะ
คุณแอนนี่เจ้าของร้านเสริมสวยแอนนี่ถนนราชดำเนินเปิดเผยว่า ได้มาอาศัยอยู่ที่จังหวัดลพบุรีเปิดร้านเสริมสวยเช่าชุดแต่งงานมาประมาณ ยี่สิบ ปี ช่วงแรกพบว่ามีลิงน้อยมาก แต่หลังจากผ่านไปประมาณ สี่ห้า ปีที่ผ่านมา เริ่มมีลิงเยอะขึ้น ออกลูกกันมาอย่างรวดเร็ว จนสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนผู้อยู่อาศัยทั่วไป
เอ่อได้มาอาศัยอยู่ที่ร้านนี้นะคะ ได้มาทำงานมาเปิดร้านอยู่ประมาณ ยี่สิบ ปีแล้วค่ะ ก่อนหน้าก่อนแรกๆเลยลิงก็จะน้อยมาก และภายในเอ่อระยะเวลาประมาณ สี่ห้า ปีที่ผ่านมา ลิงเริ่มจำนวนประชากรเยอะมาก ทั้งลูกลิงก็เยอะ และทำความเดือดร้อนให้กับประชาชนด้วยนะคะ อย่างเช่นรถจอดหน้าร้านก็จะขึ้นไปลอกยางเขาไปกัดขอบกระจกทำความเสียหาย แล้วคนเดินผ่านไปผ่านมาก็จะแย่งถุง แย่งขนม แย่งน้ำ บางทีเกิดอาการเกิดการแบบเหมือนกับไป ไปข่วนตามตัวเขาอะค่ะ ความเดือดร้อนก็เกิดขึ้นนะคะ
หลังจากที่จับลิงไปแล้วช่วงนี้พื้นที่ ตรงถนนราชดำเนินนี้เป็นยังไงบ้างฮะ
โอ้ดีมากค่ะ เงียบโล่งโปร่งสบายมากๆเลยนะคะ แทบจะไม่เห็นน้องลิงเลยนะคะ ดีใจมากๆค่ะ
คิดว่าในอนาคตลพบุรีเราจะเป็นยังไงบ้างครับ
อยากให้ลพบุรีกลับมาฟื้นฟูเหมือนสัก ตอนสมัยเด็กๆอ่ะ เอ่อนั่นน่ะยี่สิบสามสิบปีที่แล้ว อยากให้กลับมาเป็นแบบนั้น ในเมืองอยากให้คนกลับมา ได้จับจ่ายใช้สอยได้มาใช้ชีวิตประจำวันได้มาเที่ยวโบราณสถาน เพราะว่าที่ในเมืองของเรามีโบราณสถานที่สวยงามตั้งหลายแห่ง แล้วก็เรียนเชิญนักท่องเที่ยวต่างจังหวัด แล้วก็ชาวต่างชาตินะคะ ยินดีต้อนรับเลยค่ะ กลับมาลพบุรีอีกครั้งได้เลยนะคะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลย จะไม่มีความเดือดร้อนถึงเรื่องน้องลิงเด็ดขาดค่ะ
ตอนนี้น้องลิงไปอยู่นั่นหมดครับ
น้องลิงไปอยู่ที่
ผมอนุบาลลิงครับ
เอ่อ อนุบาลลิงค่ะ ดีมากค่ะ ทำเป็นโดมใหญ่ อยู่ดีมากเลยค่ะ
ซึ่งนายจำเริญสลาชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีได้เปิดเผยว่า
ว่าก็เอ่ยมาเรื่องโรงเรียนพิบูล ว่าทำยังไงถึงจะดำเนินการต่อเนื่องได้ เพราะเวลาเนี้ยกรงในของเราไม่เพียงพอแน่นอน เพราะว่าถามว่าลิงมีปริมาณเท่าไหร่ไม่มีใครสามารถพูดตัวเลขได้ตรงตัวแล้ว อาจจะ สามพัน ตัว สี่พัน ตัวหรืออาจจะน้อยกว่านี้หรืออาจจะมากกว่านี้คือเราไม่สามารถที่จะรู้ได้นะฮะแต่ณเวลาเนี้ยสัญลักษณ์ที่จะให้อยู่ตรงปางสามยอดกับ ศาลพระการเนี่ยก็จะอยู่ส่วนหนึ่งเท่านั้นแต่ไม่เยอะนะครับเราก็พยายามจะเก็บกวาดออกมาให้หมดนะฮะแต่ว่าไม่ได้มาทรมานเขานะครับอยู่อย่างดีกินอย่างดีทุกอย่างดีหมดนะครับแต่ณเวลานี้เบื้องต้นเนี่ยเราเอาลิงตึกออกมาแล้ว ประมาณพันกว่าตัวแล้วตอนนี้ลิงตึกทั้งหมดลิงเกเรลิงลิงหิวโหยอะไรเงี้ยนะฮะ ถามณเวลาเนี้ยถ้าขับรถไปดูตอนนี้ในเมืองโล่งนะฮะในเมืองโล่ง แต่ปางสามยอดกับศาลพระการเยอะมาก จะมีตามซอกตึกเล็กๆน้อยๆกลุ่มหนึ่งยี่สิบตัวสิบตัวอะไรซอกตึกต่างๆมีเยอะพอสมควร เพราะฉะนั้นเนี่ยและอีกจุดหนึ่งที่จะมีเยอะก็คือบนโรงแรมเนตร โรงแรมเนตรนี่เยอะผมว่าหลักร้อยนะฮะหลักร้อยแต่เพราะฉะนั้นมันมีปัญหาเรื่องตรงนี้เพราะว่าท่านผู้ว่าการก็อยากจะเร่งช่วยปัญหาเรื่องโรงเรียนพิบูลซึ่งเป็นโรงเรียนเบอร์หนึ่งของของลพบุรีนะเป็นเบอร์ต้นของประเทศเนี่ยถ้าลิงบุกเข้าไปอย่างเงี้ยนะลำบากเลยนะเพราะเยอะจริงๆเยอะมากผมขับไปดูตอนยิ่งตอนหกโมงเช้านี่ที่สนามหญ้านี่เต็มไปหมดเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องต้องดูว่าแต่ผมคุยกับท่านผู้ว่าการแล้วแกก็จะให้หากรงทำกรงสำรองเพิ่มก่อนคือกรงชั่วคราวนะเนี่ยผมยืนอยู่ข้างหลังผมเนี่ยผมก็มาวัดพื้นที่วัดอะไรต่างๆเพื่อจะทำกรงชั่วคราวนะถ้ากรงชั่วคราวตรงเนี้ยทีแรกผมตั้งใจจะทำไว้แปดคูณสิบสอง แต่ณเวลาเนี้ยมันไม่เพียงพอเราก็ทำพื้นที่ให้สุดก็จะเป็นแปดคูณสิบหก นะฮะถ้าแปดคูณสิบหกก็จะได้สักร้อยกว่าตัวสองร้อยตัวน่าจะได้ร้อยกว่าตัวน่าจะได้ แล้วก็ถ้าต่อจากนี้ไปอาจจะทำด้านซ้ายมือผมเนี่ยเป็นแปดคูณสิบสองอีกสักกรงหนึ่งก็จะได้สักประมาณสักสามร้อยตัวสองกรงนะสามร้อยตัวก็ต้องไปดำเนินการที่ ที่โรงเรียนพิบูลก่อนไอ้ส่วนลิงเล็กๆน้อยๆน่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงแต่ผมอาจจะทำกรงสำรองที่สามไปอยู่ตรงหน้ากรงกรงสามสามกรงใหญ่จะมีพื้นที่กรงอาจจะทำอีกกรงหนึ่งเพื่อจะเก็บ ลิงเล็กลิงน้อยตามตึกต่างๆถ้าเราช้าเราจับลิงตึกออกมาแทบหมดไม่ใช่หมดนะแทบหมดเนี่ย ถ้าเราช้าลิงที่สามประการลิงที่ปางสามยอดจะขยายขยายอาณาเขตเข้ามาอยู่ในตึกแทน การแก้ปัญหาเราจะสูญเปล่าเพราะฉะนั้นเราต้องรีบคือดำเนินการตรงนี้ตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยตรงศาลพระการกับปางสามยอดเราต้องเอาออกมาส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งเท่านั้นเพราะฉะนั้นกรงเราต้องหาสำรองแต่นี้พอกรงสำรองตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยก็รองบใหญ่จากท่านนายกรัฐมนตรีที่จะมอบให้เราประมาณยี่สิบเจ็ดล้านยี่สิบหกล้านกว่ายี่สิบเจ็ดล้านเนี่ยเราก็จะเร่งทำเลยแต่ถามว่าถ้าเรามีกรงสำรองอยู่เราก็ไม่ทุกข์ร้อนเท่าไหร่นะใช้เวลาทำกรงตรงโน้นเนี่ยให้เขาทำทีละกรงทีละกรงก็ไม่นานเท่าไหร่นะไม่ใช่ทำทั้งโครงการทำทีละกรงทีละกรงเพื่อเพื่อแก้ปัญหาเพื่อนี้จะได้เข้าไปแทน กรงตรงนี้กรงสำรองนะก็แจ้งพี่น้องประชาชนรับทราบนะครับว่าเราพยายามหาทางแก้ไขเนี่ยดูหน้าตาผมดำปีและหนวดเขาลุงลังเพราะอะไรผมอยู่กับลิงตลอดเลยเนี่ยทุกวันนะก็ฝากไว้ด้วยนะครับว่าทุกภาคส่วนต้องช่วยกัน
เฮ้ย
กล้องกล้องคอยไล่ลิงกล้อง
ไปเคาะเคาะหน่อยเคาะเคาะหน่อยเคาะหน่อยดิ เคาะหน่อย ไอตัวเล็กเขาพยายามให้ตัวเล็กเดี๋ยวตัวใหญ่ไปแย่งเขาหมด ไป เอา อ่ะตัวใหญ่เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเข้ามาซ่อมก่อนหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เสร็จก่อนพี่เดี๋ยวอันนี้เสร็จก่อนค่อยค่อยซ่อม
เฮ้ย
ค่ะคุณผู้ชมคะนั่นคือรายละเอียดของข่าวจากทีมข่าว ดับเบิลยู จี Cable ลพบุรีค่ะ ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่ให้การสนับสนุนช่วงเวลาข่าวด้วยดีเสมอมาการรายงานข่าวของเราวันนี้ได้หมดเวลาลงแล้วชุติมาเกิดเอี่ยมรายงานข่าวขออำลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะกลับมาพบกันได้ใหม่กับการรายงานข่าวในช่วงต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ